สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างของรถยนต์นะครับ Crossover ใช้งานที่ปีละ สองหมื่น กิโลนะครับ รถน้ำมัน รถไฮบริด รถ อี วี ใช้งานปีละ สองหมื่น กิโล ผลปรากฏว่ารถน้ำมัน คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใช้น้อยเนี่ยรถน้ำมันจะได้เปรียบนะครับ ถัดมาแล้วก็รองลงไปก็คือรถไฮบริด แล้วก็ท้ายๆก็คือรถ อี วี นะครับ รถ อี วี นะ ใช้น้อยไม่คุ้มนะครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่มเพิ่มระยะทางการใช้งาน จากจากคลิปก่อนปีละ สองหมื่น กิโล วันนี้เนี่ยผมเพิ่มมาปีละ สามหมื่นห้าพัน กิโล หรือประมาณวันละ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งซึ่งผมมองว่าทั่วๆไปแล้วโอเคนะ ไปกลับเช้าเย็นวันละ หนึ่งร้อย กิโล ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโล หรือ หนึ่งร้อย กิโลนิดๆนะครับ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มีความเป็นไปได้เยอะทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันในการวิเคราะห์นะครับ หาค่าน้ำน้ำมงน้ำมันค่าระยะทางประกงประกันอะไรอะไรต่างๆนะครับ รถเดิมนะคือก็คือ Toyota Cross เบนซิน Cross Hybrid Honda HRV Hybrid นะครับ แล้วก็ MG สี่ ไฟฟ้า อี วี แล้วก็ ATTO สาม ไฟฟ้า อี วี เพียวๆนะครับ พอผมเพิ่มระยะทาง หมายถึงว่าใช้เยอะขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าใช้น้อยรถน้ำมันได้เปรียบ ถ้าคิดถึงในเรื่องของความคุ้มค่าเงินที่จ่ายไป แต่ถ้าใช้เยอะปั๊บโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปลี่ยนอย่างไรนะครับ รถรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมนะครับ ราคาป้ายแดงเท่าเดิม ค่าเชื้อเพลิงก็เฉลี่ยกิโลละสองบาทห้าสิบ กิโลละบาทเก้าสิบ สำหรับรถ อี วี แล้วก็ค่าชาร์จไฟก็กิโลละแปดสิบสตางค์ กิโลละหนึ่งบาท กิโลละบาทเจ็ดสิบห้า สำหรับ Honda HRV Hybrid นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มอารมณ์อะไร วัสดุสิ้นเปลืองของเหลวต่างๆ ตรงนี้เพิ่มขึ้นตามระยะทาง สามแสนห้าหมื่น กิโล หรือปีละ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ปีละ สามหมื่นห้าพัน คิดที่สิบปี บวกลบคูณหารเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ Toyota Cross เบนซิน สิบ ปี สามแสนห้าหมื่น กิโล หมดอ่าเบ็ดเสร็จ ทั้งค่าตรงค่าตัวนู่นนี่นั่นก็คือสองล้านแปดหมื่นกว่าบาท ครอสไฮบริดสองล้านถ้วนแล้วกันเห็นไหม น้ำมันจะแพงกว่าไฮบริดหน่อยหนึ่งรุ่นเดียวกันนะเนี่ยรุ่นเดียวกันนะ พูดง่ายไฮบริดประหยัดกว่าประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับไฮบริดประหยัดไป แปดหมื่น บาทนะครับส่วน HRV เดี๋ยวข้ามไปก่อน อี วี อย่าเพิ่งส่วน HRV ถูกสุดนะครับถ้าใช้เยอะถ้าใช้เยอะ ผมสรุปให้ตรงนี้เลยก็ได้ถ้า <coughs> น้องๆพี่ๆเพื่อนๆชอบเอ่อรถไฮบริดนะครับแล้วก็วิ่งวันหนึ่งร้อยกิโลปีสามหมื่นห้า สิบปีสามแสนห้า ผมว่าเจ้า Honda HRV ได้เปรียบ Cross นะครับได้เปรียบด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมเครื่องยนต์มันเล็กกว่ามันมันประหยัดน้ำมันกว่า Honda มัน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับส่วน Toyota นี่มัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะฉะนั้น HRV จะได้เปรียบนะไม่ถึงสองล้าน นะครับไม่ถึงสองล้านเห็นไหมตอนนี้ตีว่าสองล้าน ก็ต่างกันนิดนิดหน่อยท่านเองนะครับใครรักใครชอบใครก็ตัดสินใจเอาได้เลยนะครับคู่นี้นะคู่นี้คู่นี้หมายถึงว่า HRV ไฮบริดกับ Cross ไฮบริดเนี่ยคู่นี้จิ้มคันไหนก็ได้แต่ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมาอยากได้ Cross ตัวนี้ไฮบริดผมแนะนำคุณมาเล่นตัวนี้ดีกว่าเบนซินดีกว่าคุณไม่ต้องกังวลกับอนาคตของแบตเตอรี่ไง ไฮบริดเนี่ยคุณเจอแน่ๆเจอแบตเตอรี่แน่ๆนะครับนะ แบตเตอรี่อย่างเดียวไม่พออินเวอร์เตอร์ converter อินเวอร์เตอร์อีกต่างหากแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบอีกเยอะแยะมากมายของระบบไฮบริดคุณต้องเจอแน่ๆส่วนเจ้าครอสเบนซินคุณไม่ต้องเจอเลยคุณใช้ยังยันเครื่องมันพังถ้ามันเปลืองก็ติดแก๊สถ้าเครื่องมันพังคุณก็ยกเครื่องออกวางเครื่องใหม่เชียงกงมือสองเยอะแยะมากมายโอเคสรุปบวกลบคูณหารรอบนี้ สามแสนห้าหมื่น กิโลหรือปีละ สามหมื่นห้าพัน ปีละ สามหมื่นห้าพัน ปรากฏว่าโมเมนตัมมันเปลี่ยนก็คือ MG สี่ ครับ MG สี่ อี วี เพียวๆกลายเป็นรถที่คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปมากที่สุด ใช้ไปสิบปีประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ รวมค่าโรงค่าแรงประกงประกันเอาลงอะไหล่ค่า ไฟฟ้า อยู่ที่ล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท ในขณะที่ ATTO สามตีว่าล้านแปด ล้านสี่แสนกับล้านแปด ต่างกันสามแสนกว่าบาท รถ อี วี ATTO สาม เทียบกับ MG สี่ ใช้งานเท่ากัน ระยะทางเท่ากันนะ ปรากฏว่า Atto เอ้ย ไม่ใช่ ปรากฏว่า เอ็ม จี สี่ ประหยัดกว่า สามแสน กว่าบาท น่าคิดน่าสนนะครับ น่าคิดน่าสนนะ สามแสน กว่าบาทนี่ถือโอเคเลยนะครับ อ่ะ มาดูผม ผมอธิบายต่อนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ สมมุติว่าคุณใช้ไปสิบปี ประกันมันหมดแล้วแหละ สามแสนห้า ใช่ไหม ประกันส่วนใหญ่ก็แปดปีแสนกว่าโลอะไรประมาณนั้น คุณใช้ไปสามแสนกว่าประกันมันหมดแล้ว นะครับ แต่บังเอิญสิบปี สามแสนห้า นี่แบตเตอรี่ยังไม่พัง ผมถือว่าตัวนี้คุ้มค่านะ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไป นะครับ ส่วนตัวนี้ก็รองลงมา แต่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 อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าเกินสิบปี อ่า ประกันแบตเตอรี่ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่ง ตัวนี้ก็สี่ ห้าแสนบวกลบ ตัวนี้ก็หกแสนบวกลบ ผมก็เลยสมมติฐานนะครับ สมมติว่าคุณใช้ไป ล้านแปด ผมเอา เอา เอา เอานี่บวกเข้าไปอีกหกแสนนะครับ ก็ตีว่าสองสามเก้าตีสองล้านสี่เห็นไหมสองล้านสี่เมื่อ ไปรวมเมื่อไปคิดเปรียบเทียบกับ HRV HRV ผมก็เอาแบตเตอรี่รวมเข้าไปก็สองล้านถ้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ คู่นี้ HRV ได้เปรียบ ไอ้นี่ตีว่าสองล้านสี่รวมแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะ หมายถึงว่าคุณประกันมันหลุดมันหมดเนี่ยคุณก็ต้องควักเงินซื้อเองอะนะครับสองล้านสี่ ถ้าเทียบกับ Cross Hybrid Cross Hybrid ผมเอาแบตเตอรี่รวมเข้าไปด้วยก็เป็นสองล้านแปดหมื่นบาทไอ้นี่ก็ได้เปรียบเห็นไหมได้เปรียบได้เปรียบเมื่อเทียบกับ Atto สามแต่ไอ้ตัวนี้ ไอ้นี่สองล้านกว่าๆไอ้นี่ไม่ถึงล้านไม่ถึงสองล้านนะครับไอ้นี่สองล้านนี่นี่เตียสองล้านไอ้นี่ไม่ถึงเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ก็เตียสองล้านนิดนิดๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นบทสรุปถ้าคุณวิ่งเยอะนะครับแล้วรถมันมีอยู่เนี่ย สามสี่ รุ่นเนี่ยประมาณนี้นะ สามสี่ รุ่นเนี่ยผมมองว่า เอ็ม จี สี่ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปมากที่สุด หากไม่คิด ตัวแบตเตอรี่ก็แค่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเองหากคิดแบตเตอรี่เข้าไปก็ไม่ถึงสองล้านบาทเห็นไหมครับไม่ถึงสองล้านบาทเพราะฉะนั้นนะครับฟันธงนะครับถ้าวิ่งเยอะใช้งานเยอะ คุณไปรถ อี วี ครับ แล้วก็ที่สำคัญผมชี้เป้าว่า เอ็ม จี สี่ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปนะครับอธิบายย้ำอีกทีนะครับบวกแบตเตอรี่บวกแบตเตอรี่เข้าไปก็ไม่ถึงสองล้านเนี่ยถ้าถ้าลูกเก่ามันพังทั้งระบบเลยพังทั้งแพ็ค คุณก็ซื้อลูกใหม่นะครับก็เป็นไม่เกินสองล้านบาทเบ็ดเสร็จแล้วคุณวิ่งได้อีกเกือบเกือบสิบปีเห็นไหมตรงนี้มันคุ้มกว่านะมันคุ้มกว่าตรงนี้นะครับนะแต่มันคุ้มแบบค่อนข้างจะหวุดหวิด กับรถน้ำมัน หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นไอ้นี่เตียสอง สอง สองล้านบาทกว่าๆก็ต่างกันแสนกว่าบาทนะมั้งสองแสนบาทนะครับประมาณนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าหากใช้เยอะผมฟันธงว่าไปรถ อี วี ดีกว่าโดยเฉพาะเจ้า เอ็ม จี สี่ นะครับ นะครับโอเคนะครับผม Sam หากไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรนะครับก็กริ้งกร้างโทรหาส่วนตัวได้นะครับหรือถ้าผมพูดตรงไหนผิด ก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ